ใครเป็นโรคเบาหวานตรวจดูน้ำตาลละมากน้อยแค่ไหน ความดันไขมันโรคภัยช่วยดูแลให้ถึงบ้านทุกคน เงินเดือนต่ำที่มีหวังสร้างความดีทำเพื่อมวลชน อสมทุกคนประเสริฐเหลือล้นน้ำใจแสนดี
ลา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  ลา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  ลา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 
รักกันเถิดนาเหล่าชาวประชาจะสุขสดใส มาจับมือกันไว้มีความจริงใจรักสามัคคีอสมทุกคนขออุทิศตนรับใช้ท้องที่ รักในหน้าที่ทำเพื่อศักดิ์ศรีและของอสม
ลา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 ลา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  ไม่สวมยังไม่สวม
ผู้ปกครองถามว่าชนะได้อะไร
ยังไม่สวมยังไม่สวมนะครับผมจะบอก
ชนะได้อะไรมีรางวัลบนเวทีตอนเย็นมีเดี๋ยวนะครับเดี๋ยวนะครับ
ฟังเสียงนกหวีดฟังเสียงนกหวีด ฮะ
มีกติกาว่าหลังเส้น
อย่าก้าวก็ยาวนะครับอย่าก้าวยาวนะครับเพราะผมลองแล้วจะหัวปลือ
ท่านผอสายยนดูตอนเข้าเส้นชัยนะครับ
ดูนะดูนะใครล้ำเส้นปรับแพ้เลย
อาจจะต้องได้บันทึก อาจจะได้ต้องบันทึกวิดีโอมีกติกา
ทางนี้พร้อมหรือยังครับพร้อมแล้วนะ
อย่าลืมนะครับ
อ่ะผมจะนับเลยนะครับพร้อมนับเตรียม
ต้องเปลี่ยนกระสอบหลังเส้นนะเปลี่ยนกระสอบหลังเส้น
เหลืองเส้นนะครับ หนึ่ง สอง รอฝังนกหวีดรอฝังนกหวีดแกนี่เหลียวจริงๆอ่ะ ระวัง หนึ่งสอง เอาแล้วเอามาค่อยๆมาค่อยๆมา
มาแล้ว
โน่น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 เอาโอ้โหโอ้โห โอ้โหโอ้โหโอ้โห เอาเอาโอ้โหสุดยอดสุดยอดสุดยอดตำบลไหนแล้วนี่เดี๋ยวแถวไป
ตักเส้น
โอ้ยหนองแวงอีกแล้วหนองแวงแชมป์เก่าแชมป์เก่าแชมป์เก่าไป
มามา
ไป ไป ไปไปโอ้โห โอ้ยแกกินอะไรมาแกกินอะไรมา เออหนองแวงแกกินอะไรกันมา โอ้ยหินตั้งหินตั้งเร็วเร็วหินตั้งโอ้ยโอ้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 ไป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  เอาเอาเอา
หินตั้งมายังไงนี่หินตั้งมาไงเร็ว
เอาเอา เอาเอาเอา
เร็ว
เอาคนที่อะไรละสาม เอาเอา เอาเอาเอาโอ้ยนำเป็นชุดแล้วแล้วหินตั้ง
โอ้ยทางนี้เป็นไงมา
เร็ว เร็วเร็วหน่อย
เร็วมาเกอร์ใหม่มาเกอร์
แกยิ้มไปด้วยแกยิ้มไปด้วยแกยิ้มไปด้วยเอ้ยเอ้ย
เออ ตั้งลูกตั้งมาประดามอยู่
เอ้ย เอา หมาใหญ่แกมาแข่งกับเขานี่นั่น
มาใหญ่มา
หมาใหญ่แกมาแข่งกับเขานี่นั่น
น้องแวง
เอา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 โอ้โหเฮ้ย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 น้องแวงเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหสุดยอดเอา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 โอ้โห อ่ะอ่ะ